สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมตราถ้วยทองสิคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ คุณผู้ชมคะเวลาพูดถึงเรื่องข้าวนะคะ หน่วยงานสำคัญก็คือกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้มีการจัดหลักสูตรชาวนามืออาชีพนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาชาวนาของบ้านเรานะคะ ให้เป็นผู้ที่มีความปราดเปรื่องมีความรู้ทางด้านการปฏิบัติและทฤษฎีเพื่อจะได้มาซึ่งข้าวที่ดีและมีคุณภาพมาตรฐาน ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้มาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริโรงเรียนข้าวและชาวนานะคะ ซึ่งที่นี่ถือว่ามีความสำคัญค่ะ เพราะว่าทางกรมการข้าวนั้นได้เล็งเห็นถึงการพัฒนานะคะ เกษตรกรในทุกมิตินะคะ เพื่อให้เกษตรกรนั้นมีความรู้มีความปราดเปรื่องทั้งด้านทฤษฎีและการปฏิบัติ เพื่อเป็นเกษตรกรที่เรียกกันว่า Smart Farmer นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจชัยชาเลี้ยงประยูรอธิบดีกรมการข้าวมาร่วมพูดคุยกันนะคะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่นี่เขียวขจีมากๆเลยนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าที่นี่เป็นต้นแบบก็ได้ อยากจะเรียนถามท่านนะคะ ถึงเรื่องของการมีที่มาของการที่สร้างเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer โครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับ เอ่อ เราต้องคิดอย่างนี้ว่า เรื่องของข้าวและชาวนาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ของประเทศมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของข้าว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ชาวนา คราวนี้ชาวนาในประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ก็บางคนทำตั้งแต่เกิดยันตายเลยก็ว่าได้
คือเกิดมาก็อยู่กับท้องนาเห็นแล้วว่าทำยังไงใช่ไหมคะ
อยู่กับข้าว อยู่กับ ใช่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความสำคัญอันเนี้ยนะฮะ ถ้าเราไปดูคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการทำการเกษตร ณ วันนี้มีคนขึ้นทะเบียนไว้กับทางราชการเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ที่เป็นชาวนาเนี่ย สี่ล้านกว่าครัวเรือน ซึ่งเป็นคนเกินครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ของคนที่มีอาชีพทางการเกษตร แล้วเราไปดูเรื่องของพื้นที่เนาะ อ่า พื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยมีประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านไร่
ค่ะ
ใน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านไร่เนี่ย แบ่งเป็นพื้นที่นา
ค่ะ
สัก หกสิบ กว่าล้านไร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญจึงเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็น เป็นคนที่มีคุณประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของคนซึ่งบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก แต่ถ้าเราไปดูนะ นะ ถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูคุณภาพชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ของชาวนาเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าโอ้โหย่ำแย่มากเลย
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นติดตาติดใจเลยก็คือ เหมือนเขามีความยากจน
ค่ะ คือ คือภาพนี้จะติดตาเลยบอกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำงานหนักแต่ว่ายากจน
ถูกต้องเลยครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
ดังนั้นคำว่า Smart Farmer ระยะหลังๆที่เราใช้กันเนี่ย จึงเป็นจุดเน้นของกรมการข้าว
ค่ะ
หรือจุดเน้นของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรที่ต้องรับผิดชอบต่อพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
เราเนี่ยรับผิดชอบ สี่ ล้านกว่าครัวเรือน ก็ต้องการพัฒนาชาวนาให้มีศักยภาพมากขึ้น
ค่ะ
ทำนาได้ดีขึ้น มีความรู้มากขึ้น มีทักษะมากขึ้นในการทำนา
ค่ะ
ดังนั้นคำว่า Smart Farmer ก็จึงเข้ามาอยู่ในภารกิจหลักของกรม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการจะพัฒนาเกษตรกรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญ เพราะว่าข้าวเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้มหาศาล
ครับ
การที่จะพาเกษตรกรไปสู่ความเป็น Smart Farmer จะต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้อะไรยังไงให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้างคะ
นี่แหละครับ คือสำคัญที่สุดนะ ผม ผมเน้นย้ำมาโดยตลอดในการพัฒนาคน โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการของกรมการข้าวหรือ หรือพี่น้องเกษตรกรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งความรู้
ค่ะ
นะครับ การที่เขาจะทำนาได้ดีขึ้น เขาต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรสมัยใหม่นะครับ ในเรื่องของตั้งแต่การเตรียมการก่อนการเพาะปลูก ในเรื่องของระหว่างการเพาะปลูก หรือหลังการเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันจะต้องเติมเต็มให้กับพี่น้องชาวนา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้สำคัญมากครับ ก็จะมีการจัดระบบของการถ่ายทอดความรู้ โดยใช้ยุคนี้นะ ยิ่งเป็นยุคใหม่เนี่ย สมัยก่อนเราต้องเดินไปบอก
ค่ะ
เราต้องเดินไปบอกเขาว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แสดงให้ดู วันนี้ยุคมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ยิ่งสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็จัดระบบใหม่แล้ว ถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อต่างๆ
ค่ะ
ออนไลน์ครับ พี่น้องชาวนาเข้ามาเรียนรู้ หลักสูตรที่เราจัดนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนชาวนา ซึ่งเราใช้แปลงนาของเกษตรกรเป็นที่เรียนรู้ ก็จะมีการถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อต่างๆ
ค่ะ
ชาวนาก็เข้ามาเรียน โดยที่ไม่ต้องมา
ค่ะ
นะครับ ก็ใช้ระบบการสื่อสารทางไกลเป็นหลัก อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก อันที่สองก็คือการฝึกในเรื่องของทักษะให้มีความสามารถในการทำนาได้ดีขึ้น
ค่ะ
เช่นการใช้เครื่องจักรเครื่องมือ การใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
เขาจะต้องเขาต้องเรียนรู้แล้วก็ทำได้ สำคัญที่สุดครับ สองอย่างนี้ไม่พอ
ค่ะ
คนที่ทำนาเนี่ยต้องรักในอาชีพของตัวเอง เพราะฉะนั้นทัศนคติในเรื่องของการทำนา ต้องปลูกฝังไว้ในจิตใจของพี่น้องชาวนา
ค่ะ
ว่านี่คืออาชีพที่น่า น่าทำ ทำแล้วเกิดความภาคภูมิใจ แล้วทำแล้วแล้วต้องอยู่ได้ ไม่ใช่อยู่แบบยากจน
ค่ะ
ต้องอยู่แล้วดีขึ้น เพราะฉะนั้นสามเรื่องหลักๆเนี่ยเราจะเติมให้กับชาวนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดยใช้การเรียนรู้แบบสมัยใหม่เข้ามาช่วย
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้การดำเนินงานก็ โอ้โฮ เป็นไปได้เกินครึ่งแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริโรงเรียนข้าวและชาวนา ในการพัฒนาต่อยอดที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ย ทางท่านอธิบดีเองจะมีโครงการหรือการพัฒนาต่อไปยังไงบ้างคะ
คือศูนย์เรียนรู้เนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็นต้นแบบ นะครับ เวลาเราจัดอบรมบางหลักสูตรเนี่ย เราก็จะรับสมัครเกษตรกรเข้ามา หรือพี่น้องชาวนาเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์แห่งนี้
ค่ะ
ต่อไปศูนย์เรียนรู้แบบนี้จะต้องกระจายไปอยู่ทุก ภูมิภาคของประเทศไทย
คือไม่ใช่ จะไม่ใช่อยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วค่ะ
จะไม่ใช่อยู่ที่นี่ครับ ครับก็จะไปอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรก็แล้วแต่กระจายไปทั่วๆ
ค่ะ
ถามว่าไปทำไปทำได้ยังไง ก็ใช้แปลงนาของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ที่เขามี ความรู้ นะครับ มีความสามารถในการทำนาที่ดี
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นว่าเป็นที่ตั้งของโรงเรียน ที่เราเรียกว่าโรงเรียนชาวนา
ค่ะ
เกษตรกร อยู่ใกล้ๆก็ไปเรียน
ค่ะ
นะครับ ไม่ต้องมาที่นี่ละ ก็ไปเรียนเอาได้ใกล้ๆเลย เรียนของจริงเลย
ค่ะ
นะครับ ก็จะทำให้การกระจายความรู้ ในหลักการเหล่านี้ถึงตัวเกษตรกรได้อย่าง ทั่วถึงกว้างขวาง แล้วก็รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับ
นะคะ ความ เอ่อ เขาเรียกว่าเจตนารมณ์เองของท่านอธิบดีเองนะคะ ในฐานะที่ดูแลกรมการข้าวนะคะ คาดหวังอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยของเรานะคะ เติบโตหรือมีทิศทางไปในแง่ไหนยังไงบ้างคะ
วันนี้ชาวนามีสองวิถี
ค่ะ
วิถีที่หนึ่งครับ ก็วิถีที่ทำนาเพื่อความ พอเพียง
ค่ะ
ตามทฤษฎีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ อันนี้ก็คือทำให้เกิดความสุข อยากเห็นมากเลย
ค่ะ
นะครับ ทำนาแล้วเกิดความสุข แล้วก็อยู่ได้ มีความพอดีพอประมาณ
ค่ะ
นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่ง ปฏิเสธไม่ได้ครับ การผลิตข้าวหรือการปลูกข้าวของของประเทศเราก็จะต้องมีการแข่งขันเพื่อ สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ของประเทศ ตัวนี้ก็อยากจะให้ อยากจะให้อาชีพเนี้ย สร้างรายได้ให้กับคนที่ทำนา
ค่ะ
นะครับ สามารถอยู่ได้แล้วก็แข่งขันกับประเทศอื่นได้
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรา ผมหวังไว้มากเลยว่า ผมอยากเห็นชาวนา มีทั้งความสุข นะครับ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีภายใต้รายได้ที่ดีผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ไม่ คือต้องไม่ตกต่ำหรือไม่ด้อย กว่าอาชีพอื่นเขา
ค่ะ
นะครับ
อยากให้ท่านอธิบดีได้ฝากถึงเกษตรกรชาวนาไทยนะคะ ที่วันนี้กำลังทำนาเป็นอาชีพอยู่เนาะเพื่อจะต่อยอดตัวเองพัฒนาสู่การเป็นเขาเรียกว่า Smart Farmer เกษตรกรปราดเปรื่องนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ พี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องชาวนาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมมีความตั้งใจ ที่อยากให้พี่น้องชาวนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำนาแล้วเกิดความสุข นะครับเกิดรายได้ที่ดีมีผลตอบแทนที่ดีสามารถดำรงชีวิตได้ นะครับไม่ด้อยกว่าอาชีพอื่น เพราะฉะนั้นฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ต้องพัฒนาครับ พัฒนาตัวเองพัฒนาครอบครัวตัวเองให้มีขีดความสามารถในการทำนาให้ดีขึ้น นะครับมีรายได้ที่ดีขึ้นผลตอบแทนที่ดีขึ้นการใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆก็แล้วแต่เข้ามาใช้ในการทำนาท่านต้องเรียนรู้ครับ เรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลอย่างจริงจัง นะครับวันนี้กรมการข้าวในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ ต่อพี่น้องชาวนาตามภารกิจหลักของเรา มีความมุ่งมั่นนะครับ ตั้งใจแล้วก็มีความแน่วแน่ที่จะร่วมมือกับทุกท่านในการสนับสนุนในการพัฒนาข้าวและชาวนาไทย ให้มีความยั่งยืนแล้วก็แข่งขันกับทั่วโลกได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้การก้าวไปสู่ความเป็นเกษตรกรที่เรียกว่า Smart Farmer ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่ากรมการข้าวพร้อมที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นชาวนานะคะที่มีความภาคภูมิใจในอาชีพและเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพัฒนาตลาดร้อยปี ตลาดสามชุกร้อยปี อำเภอสามชุกสุพรรณบุรี ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ดังนั้น ตลาดสามชุกจึงแออัดและก็ยัดเยียดการจราจรและการขายของก็ไม่สู้ดีนักไม่เป็นระเบียบ เราจึงนำกรมโยธา นะครับโยธาธิการและผังเมืองพร้อมทั้งกรมชลประทานมาพัฒนาเมือง